ทั้งสองทีมพร้อมที่จะบุกเพื่อเริ่มเกม ดูเป็นแฟนเจ้าถิ่นถอดใจแล้วครับ
โดนแบบนี้ก็เล่นเอาฝั่งเจ้าบ้านเสียงเงียบไปซะแล้วนะครับ
โรนัลโดวิ่งทำทางไปยังพื้นที่อันตราย เสียบอลอีกแล้วครับ ไม่น่าโดนใบเหลืองแค่ฟรีคิกเท่านั้น
เบคแฮม ไคลวอลเกอร์ ฮาแลนด์ โฟเดน
เสียการครอบครองบอล
โตนส์
เป็นวิธีที่แย่งบอลกลับมา บอลหลุดมือผู้รักษาประตูไล่ออกมา คืนบอลให้กับเพื่อน
โรดรี
คู่แข่งพยายามแย่งบอลแต่ก็ทำไม่ได้โอ้เขาผ่านไปแล้ว โอ้ออกตัวเร็วเกินไปทำให้ล้ำหน้าบรูมา คาเซมิโร่ มาคัส แรชฟอร์ดฝ่ากองหลังเข้าไปแล้วครับเป็นการเลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมาก ลูกนี้งานง่ายสำหรับผู้รักษาประตู
บรูโน่ เฟร์นันเดส เป็นการตั้งเกมรับที่ผิดตำราจริงๆครับ เป็นการเข้าบอลที่หละหลวมมาก
โอ้ทักษะนี้ยกบอลได้ถูกจังหวะจริงๆ โอ้นี่ครองบอลด้วยการโหม่ง ไม่มีใครครองบอลรอดแล้ว แล้วผู้รักษาประตูก็เก็บได้
โควาซิช
คาเซมิโร่ ยิงได้เฉียบขาดเก็บไว้หมดแล้ว จอห์นสโตนส์สกัดได้แม่นมาก เป็นการเล่นที่เหนือชั้นกับเพื่อนร่วมทีม
กรีลิช เบคแฮม
ไม่ค่อยดี กะจังหวะเข้าประทะได้ดีมาก เป็นเทคนิคที่ยอดเยี่ยมของผู้รักษาประตู ไควอลเกอร์สกัดได้แม่นมาก ทดเวลาเหลืออีกแค่2 นาที
รูเบน ดิอาส ฮาลันด์ โควาซิช
บรูมา ในช่วง ดังนั้นเราพร้อมแล้วที่จะเริ่มครึ่งหลัง เขาพลาดแล้วเลยขึ้นเกมลุกไม่ได้เสียการครองบอล ลูกนี้ได้ยิง ลูกนี้พุ่งปัดออกไปได้
งัดฟอร์มหนึบออกมาให้เห็นกันอีกครั้งแล้วครับเกมนี้สำหรับเอเดสัน
ลูกทุ่ม
โควาซิช บรูโน่ เฟร์นันเดส คริสเตียโน โรนัลโด
โอ้โหยิงลูกนี้เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
โอ้โหนี่มันพลาดง่ายๆเลยนะครับ เพิ่งยิงได้แท้ๆ กลับมาเสียคืนมาอีก เป็นเรื่องของการเสียสมาธิจริงๆครับ
ประตูนี้สวยสุดๆเลยครับ
โอ้โหเป็นประตูครับแท็บอินเข้าไปอย่างสวยงามเลย โตนส์ โรดรี โควาซิช
ส่งบอลย้อนกลับไปที่เอเดอร์สัน
โควาซิช โรดรี แรชฟอร์ด
โอ้โหทุกอย่างเกือบจะ perfect แล้วนะครับเพียงแต่ว่าบอลหลุดกรอบไปเท่านั้น
เอาชนะแนวรับในจังหวะขึ้นโหม่งได้แล้วครับ แต่ก็สะบัดได้ไม่แม่นเอง
จอห์นสโตนส์แย่งลูกกลับมาได้ครับ แล้วผู้ตัดสินจะทำอะไร
โควาซิช กรีลิช คริสเตียโน โรนัลโด
บรูโน่ เฟร์นันเดสผู้รักษาประตูยืนดักไว้ได้เซฟได้ดี เบคแฮม
มงได้เยี่ยมเลยครับ เป็นประตูที่สุดสวยเลย
โอ้โหเล่นได้ดีมากเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
โอ้โห จังหวะซ้ำแบบนี้ไม่เหลือแล้วครับ อยู่ถูกที่ถูกเวลาแบบนี้ด้วย ดันเต้
คาเซมิโร่
บรูโน่ เฟร์นันเดส
ทีมนี้เล่นได้อย่างเข้าขาดูเคลื่อนที่แล้วก็พาบอลผ่านไปได้ มันอันตรายดูว่าใครจะได้ครองบอลก่อน เป็นลูกยิงบอลตรงตัวผู้รักษาประตู
งัดฟอร์มหนึบออกมาให้เห็นกันอีกครั้งแล้วครับเกมนี้สำหรับเอเดสัน
เป็นผลงานที่ดีของผู้รักษาประตู ยังไม่มีประตูเกิดขึ้นเหลือเวลาเพียงแค่5 นาที
โรดรี
ผู้ช่วยยกธงอย่างมั่นใจว่าล้ำหน้า คาเซมิโร่ พวกเขากำลังพับสนามบุกในสถานการณ์นี้ครับ
The fourth official has indicated at least 3 minutes of added time. 3 minutes.
และสปอร์ตเป็นจังหวะที่ยอดเยี่ยมของผู้รักษาประตู ทุ่มไกลขึ้นหน้า
แรชฟอร์ด
ยิงได้เฉียบขาดหยุดดีมาก
เป็นวันที่ได้เห็นฟอร์มอันพิเศษจริงๆครับสำหรับผู้รักษา